กินเหล้า พากินเหล้าหยัง
เหล้าต้มนี่แหละ
เหล้าต้ม ซื้ออยู่ไสน่ะ
ซื้อในห้างนี่เด้ ประยง
คักบ่กินเหล้า
บ่คักแล้ว เมาแล้ว
น่ะ
เป็นกระเพาะ
มาเบิ่งแหน่เจ้าของน่ะ
กระเพาะขึ้นนี่เดี๋ยวนี้
จ่อยแข็งแย่งอยู่ โอ้ย ตาย
หมู่เราได้กินอยู่ยังเจ็บกระเพาะเลย
เอ้ย เมียก็บ่อยู่ ลูกก็บ่อยู่
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ถิ่มอันนี้ก็ได้ สมาเอา
เป็นยากะยากะยากะยา สูบมันเบิดซะ มันเบิดบัดนี้แล้ว มันนั่นแหละ มันก็บ่เป็นครอบเป็นครัวอ้าย เห็นบ่ เฮาบอกเจ้าตะกี้ก็บอกเจ้าดีๆ เด้ ครอบบ่อยากให้มันเป็นแบบนี้แหละ ตะกี้เจ้ายังไคกว่านี้ เฮายังย่องเจ้า
แม่นแหละ
หาบหน่อไม้ไปขายนะ
เดี๋ยวนี้บ่ไปครับ
บ่ไป เฮาขายหน่อไม้บัดนี้นะ
ขายแต่น้ำหวาน
โอ้ย ตะกี้เฮาย่องเจ้าได้ว่าเจ้าหาเลี้ยงครอบครัวดีอยู่ มันเป็นแบบซี้
ก็คือบ่อยู่เลี้ยงไผ เลี้ยงตัวเอง
มันก็บ่อยู่แล้ว เจ้าเฮ็ดกับเจ้าเฮ็ดนี่แล้ว ไผสิอยากอยู่นำ เป็นได้
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ กะ
พี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่บ่าวเตียงเพิ่นไปอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปภาคใต้นะครับ พี่น้องครับ ไปภาคใต้ เพิ่นก็ได้ลงไปซ่อยเหลือ หรือว่าเพิ่นไปเยี่ยมไปยามทีมงานของบ่าวเตียงนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นไปเยี่ยมไปยามแล้วก็เพิ่นไป
มานั่ง
นั่งเบิ่งดู
ไปหาอ้ายพรนะครับ ซึ่ง
รู้จักกัน
สาวแต๋ว อ้ายพรสาวแต๋วนี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ไปเยี่ยมไปยามนะครับ แถวๆ ท่าแตงนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ซึ่งเพิ่นก็เคยไปซ่อยเหลือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แถวๆ ภาคใต้ แถวๆ เมืองท่าแตงจังซี้นะครับพี่น้องครับ
กินเหล้าหยัง
แล้วทีนี้มื้อวานนี้นะครับพี่น้องครับ มื้อวานผมก็ได้เบิ่งคลิป
ซื้ออยู่ไสน่ะ
ที่ว่าบ่าวเตียงเพิ่นไปถ่ายสาวแต๋วบ่าวพรนั่นนะพี่น้องครับ อ้ายพรน่ะ
น่ะ
แล้วทีนี้
มาเบิ่งแหน่เจ้าของน่ะ
กระเพาะขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้
จ่อยแข็ง
เพราะว่าสองคนผัวเมียคู่นี้เพิ่น
ตาย
<coughs> อ้ายเพิ่นกะได้ไปซ่อยเหลือแล้วนะ พอดีเพิ่นกะได้ไปเยี่ยมไปยามแล้วเอาของไปฝากนำนะพี่น้องครับ แล้วทีนี้ผมกะกำลัง
อยู่ผู้เดียว
กำลังได้เบิ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ผมกำลังได้เห็นคลิปนะพี่น้องครับ นะครับ กะเห็นอยู่ผ่านๆ นั่นแหละพี่น้องครับ แต่ว่าผมกะ ช่วงนี้กะผมกะเบิ่งอยู่ แต่ว่าเบิ่งกะผ่านๆ นะพี่น้องครับ นะครับ แล้วทีนี้ผมเห็นคลิปที่บ่าวเตียงเพิ่นลงนี่
นั่นแหละ มันก็เป็นครอบเป็นครัวอ้าย
นะครับ ผมกะแบบ
บอกเจ้าตะกี้ก็บอก
เห็นแวบๆ นะ ผมก็เลย มื้อนี้ผมก็เลยตั้งใจเบิ่งนะพี่น้องครับ คลิปที่บ่าวเตียงลงไอ้สาวพร อ้ายพรสาวแต๋วนะ เพราะว่าเห็นยูทูบเบอร์เพิ่นไปถ่ายหลายเลยพี่น้องครับ นะครับ แล้วทีนี้จุดหนึ่งที่ผมแนมเบิ่ง ผมตั้งใจเบิ่ง แล้วทีนี้ประมาณว่า
บ่อยู่เลี้ยงไผ เลี้ยงตัวเอง
ก็บ่อยู่แล้ว
สาวแต๋วนี่เพิ่นเป็นลูก เป็นแบบว่า เป็นแม่ฮ้างนะพี่น้องครับ แล้วทีนี้เพิ่นประมาณว่าได้เล่า ได้ฟังเพิ่นเล่านะพี่น้องครับ ประมาณว่าสาวแต๋วนี่เพิ่น
มันเป็นอะไร
กำลังมาอยู่กับผัวใหม่ๆ จั่งซี้นะพี่น้องครับ กำลังมาอยู่กับผัวใหม่ๆ เพิ่นแบบเป็นคนบ้านอื่นจั่งซี้นะ ตั้งใจนะพี่น้อง ตามที่ผมฟังแบบหลายๆ คลิปที่เพิ่นเว้าเด้พี่น้องครับ บอกว่าสาวแต๋วนี่เพิ่นมีลูกติดจั่งซี้นะ แล้วก็มาอยู่กับผัวนี่นะครับ มาอยู่กับผัวแล้วทีนี้เพิ่นก็ตั้งใจเพิ่นอยากมีครอบครัวจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นตั้งใจอยากมีครอบครัว แล้วทีนี้มาอยู่กับผัว แล้วทีนี้ผัวหั้นติดยาจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ ติดยานะครับ ติดยา บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ นะครับ สูบยา กินเหล้า สูบยา
ก็ข้อยบ่เคย ก็มันก็สิถามนะ
แล้วกินเหล้าสูบยาพี่น้องเอ้ยนะครับ ติดเหล้าติดยานะครับ แล้วทีนี้ประมาณว่าไปกับหมู่กับพวกบ่กลับมาบ้านจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ บ่กลับมาบ้าน กลับมายามมื้อเช้า แล้วทีนี้เมียเฮ็ดกับข้าวให้กิน ยอข้าวให้ แบบพังทลายกับข้าวจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ จนแบบว่าทำให้แบบว่า
แต่ว่าอยากเฮ็ดใช่บ่
สาวแต๋วอะลงไม้ลงมือจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ ลงไม้ลงมือนะครับ แล้วทีนี้บ่าวเตียงเพิ่นก็ได้ไปสอบถาม ไปสั่งสอน ไปบอกไปสอนซี้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าผู้หญิงนี่เพิ่นได้มาฝากเนื้อฝากตัว อยากมาอยู่นำซี้นะพี่น้อง อยากมาเป็นครอบครัว แต่ผู้ชายมาเฮ็ดจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ นะครับ แต่ผู้ชายมาเฮ็ดทำตัวแบบนี้นะครับ จนทำให้แบบว่าเอื้อยแต๋วนี่เพิ่นสิอยู่นำบ่ได้นะพี่น้องครับ นะครับ เพิ่นกะประมาณว่าเพิ่นอยาก
ครอบครัว
อยากเลิกอยากปะจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าบ่าวเตียงได้เข้าไปนี่ ได้บอกได้สอน
จักสิเว้าแนว
เอื้อยแต๋วหรือว่าบ่าวพรนี่จั่งใดพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนำกันนะครับพี่น้องครับ
บ่จักอีต้นพอดี
ว่าสถานการณ์มันเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ
ปกติบ่ ร่างกายเจ้าตอนนี้ปกติ เป็นแนวใด <laughs> ปกติแล้วบ่
ปกติ
โอ้ย คือว่าไปกินลงกินเหล้าอยู่ไส
เหล้าอยู่งานนี่ไป
โอ้ย พี่น้อง
นั่งกินเหล้าผู้เดียว
ฮะ
นั่งกินเหล้าผู้เดียว
นั่งไผกินเหล้าผู้เดียว ไผเว้า ไปจะกินผู้เดียวเป็น
เออ ก็ถาม
เอามานั่ง มานั่งคุยกัน มานั่งคุยกันเบิ่ง
เจ้านี่
ฮะ
เข้ามาคนเจ้านี่
เอ้ย เนาะ
มานั่ง
เอานั่ง นั่ง นั่งเบิ่งดู ให้กระพ้อกันใช่บ่นี่นะ รู้จักกันกลับมาอยู่นี่
โอ้โห นี่
เออ
ฮู้แต่เช้าพุ้น
เออ ฮู้แต่เช้าพุ้น แต่มาก็ฮู้
เออ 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 เออ
แต่ละมาพุ้นเนี่ยฮู้กัน
เออ ກິນເຫຼົ້າ ພາກິນເຫຼົ້າຫຍັງ?
ເຫຼົ້າຕົ້ມນີ້ແຫຼະ.
ເຫຼົ້າຕົ້ມ ຊື້ຢູ່ໃສນະ?
ຊື້ໃນຮ້ານນີ້ເດ້. ປະຍົງ.
ຄັກບໍ່ກິນເຫຼົ້າ?
ບໍ່ຄັກແລ້ວ ເມົາແລ້ວ.
ນະ
ເປັນກະເພາະຂຶ້ນ.
ມາເບິ່ງແດ່ເຈົ້າຂອງນະ.
ກະເພາະກໍຂຶ້ນນີ້ດຽວນີ້.
ຈ່ອຍແຂງແຍ່ງຢູ່. ໂອ້ຍ ຕາຍ.
ໝູລະໄດ້ກິນຢູ່ ຍັງເຈັບກະເພາະເລີຍ.
ເອີຍ ເມຍກໍບໍ່ຢູ່ ລູກກໍບໍ່ຢູ່.
ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ຖິ້ມອັນນີ້ກໍໄດ້ ສະມາ
ເປັນຢາກໍຢາ ກໍຢາ ກໍຢາ ສູບມັນເບິດຊະ ມັນເບິດໂລດຈັ່ງນັ້ນນະ.
ມັນປະຢາບໍ່ໄດ້.
ຄອບແບບນີ້ແລ້ວ ມັນນັ້ນແຫຼະ ມັນກໍບໍ່ເປັນຄອບເປັນຄົວອ້າຍ ເຫັນບໍ່ ເຮົາບອກເຈົ້າແຕ່ກີ້ກໍບອກເຈົ້າດີໆເດ້ ຄອບບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເປັນແບບນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ກີ້ເຈົ້າຍັງໄຄກວ່ານີ້ ເຮົາຍັງຍ້ອງເຈົ້າ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຫາບໜໍ່ໄມ້ໄປຂາຍນະ.
ດຽວນີ້ບໍ່ໄປຊ້ຳ.
ບໍ່ໄປ ເຮົາຂາຍໜໍ່ໄມ້ບັດນີ້ນະ.
ຂາຍແຕ່ນ້ຳຫວານ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ກີ້ເຮົາຍ້ອງເຈົ້າໄດ້ວ່າເຈົ້າຫາລ້ຽງຄອບຄົວດີຢູ່. ບັດເປັນແບບຊີ້
ກໍຄືບໍ່ຢູ່ລ້ຽງໃຜ ລ້ຽງໂຕເອງ.
ກໍບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ເຈົ້າເຮັດ ຄອບເຈົ້າເຮັດນີ້ແລ້ວ ໃຜຊິຢາກຢູ່ນຳ. ໂອ້ຍ ຊ່າງເປັນ ມັນເປັນຈັ່ງໃດບໍ່ພອນ?
ແມ່ນ
ໄຄແນ່ ໂອ້
ຊ່ວງແລ້ວບໍ່?
ບໍ່.
ມັນມຶນແລ້ວບໍ່? ບໍ່ຈັກຫຍັງເລີຍບໍ່? ຕອນນັ້ນມັນເປັນແນວໃດ? ມັນເປັນແບບໃດ? ລອງເລົ່າອາການສູ່ຟັງດູ.
ຮູ້ຢູ່ ແຕ່ມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ຄຸມຕົວເອງບໍ່ໄດ້ຊີ້ບໍ່?
ມັນກະ <laughs> ຄ້າຍໆແບບນັ້ນແຫຼະ.
ກໍມັນນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍ ກໍມັນກໍຊິຖາມເລີຍ ເມົາເຫຼົ້າກໍບໍ່ເຄີຍ ເມົາຫຍັງກໍບໍ່ເຄີຍ ແຕ່ມັນບໍ່ຈັກວ່າມັນເປັນແບບໃດ.
ຢ່າງນີ້ຮູ້.
ກໍຮູ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນນະ
ມັນເອົາຕໍ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ
ເຊືອບໄປເຊືອບມາຊີ້ບໍ່?
ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າເຊືອບໄປເຊືອບມາ
ມັນນອນ
ແຕ່ຮູ້ຕະຫຼອດເລີຍ.
ເຮົາເຮັດຫຍັງກໍຮູ້ໝົດທຸກຢ່າງ.
ຄືກັນກັບຢາກກິນເຂົ້າບໍ່?
ແຕ່ວ່າຢາກເຮັດຊີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ເອົາ ລະບໍ່ຮູ້
ຕາມຜູ້ນີ້ເລີຍ.
ບໍ່ ມັນຫາກຈັກເປັນໃດ ບໍ່ຊ່າງຊິວ່າ.
ຄືຈັ່ງຮ້າຍນີ້ ຄືຈັ່ງຮ້າຍນີ້ຄັບ. ບໍ່ຮ້າຍເດ້.
ຄືຈັ່ງຮ້າຍແຕ່ບໍ່ຮ້າຍ.
ບໍ່ຮ້າຍ. ເອົາໃຈ ເອົາໃຈບໍ່ຢູ່ເລີຍບາດນີ້.
ຄຸມຕົວເອງບໍ່ຢູ່.
ລອງບໍ່? ລອງບໍ່?
ລອງ
ຂ້ອຍລອງແລ້ວ ຜົວຂ້ອຍນີ້ ຍັງເຈົ້າ
ລອງກໍເຈັບແລ້ວເນາະ.
ມືຍັງຂຽວຢູ່.
ໂອ້ຍ ພາກັນຢ່າຊະ ຂະໜາດນີ້ມັນບໍ່ດີກັນນັ້ນແຫຼະ ຄອບຄົວ
ເກີດມາເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ເຂົາແຕ່ງໃຫ້ເກີດມາແລ້ວຍັງທຳລາຍຕົວເອງຢູ່ ອີ່ຕົນນີ້ເຖາະ.
ຈັກຊິເວົ້າແນວໃດເນາະ.
ຂ້ອຍນີ້ຈ່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂ້ອຍອີ່ຕົນໂລດ. ເຈົ້າລະບໍ່ຈັກອີ່ຕົນພໍດີ.
ປົກກະຕິຢູ່ບໍ່ ຮ່າງກາຍເຈົ້າຕອນນີ້ປົກກະຕິບໍ່?
ປົກກະຕິ.
ປົກກະຕິ ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍບໍ່ຫຍັງບໍ່? ເຮົາເບິ່ງເຈົ້າຊົງຊິເມື່ອຍແທ້.
ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍ ພໍໄປໄດ້ ຍ່າງໄດ້.
ເຂົ້າກິນມື້ຈັກເທື່ອ?
ເຂົ້າມື້ລະເທື່ອ ມື້ສອງເທື່ອ. ກິນແຕ່ເຊົ້າ ຫາກິນແຕ່ຫວ່າງຕອນແລງນີ້.
ມັນບໍ່ເຈັບທ້ອງເຈັບໄສ້ ມັນບໍ່ແສບທ້ອງບໍ່?
ເຈັບແຫຼະ. ຫາກເຈັບຍ່າງຫາແຫຼະເນາະ ຫາຂຸດກະປູຂຸດຫຍັງໄປແຫຼະ. ເພາະກິນຫຍັງຕອນແລງຍັງບໍ່ມີແນວກິນ ມື້ແລງຈະໄປການກິນນີ້.
ໂອ້ຍ ຕາຍ.
ຄືນນີ້ກໍໄປ ພໍດີມາ ພໍດີເພິ່ນມາເຈີເຮືອນນະ ມາແຕ່ການກິນໄດ້ຫັ້ນນີ້.
11 ໂມງເຄິ່ງພຸ້ນ.
ເອີ
ໂອ້ ກູໄປຊົ່ວໂມງໜຶ່ງຂ້ອຍຍັງໄດ້.
ເຮົາມາພໍດີ ພໍດີ ພໍດີ ພໍດີມາໂລດ.
ກໍອຶດຫຍັງ ຂຽດ ຫາຈັບນຳໄຮ່ນາເຂົາພຸ້ນ.
ເອີ ໄຮ່ນານະ. ຂຽດນ້ອຍໄດ້.
ເອີ
ກົບລູກຫຍັງກັນ.
ຍັງໄຄຢູ່ ເຈົ້າຍັງວ່າກິນເຂົ້າແຊບ ເຮົານີ້ຕິກິນເຂົ້າກັບຜັກຕົບ.
ຄົນຂີ້ຄ້ານ ຊົມເລີຍ.
ຢ່າມັນ ກິນຫຍັງກໍກິນໄປ.
ມີຜັກກໍດີແລ້ວ ເຂົາປູກໄວ້ໃຫ້.
ກິນຜັກມັນແຊບນະ ມື້ຫາໄດ້ກິນແຊບເລີຍ.
ກໍຊົມແລ້ວເພິ່ນຂີ້ຄ້ານ.
ຂີ້ຄ້ານກໍໃຫ້ກິນ ກິນລະ ກິນນະ ຊິນັ້ນ ແນວກິນ ກິນແຕ່ຜັກ ຍຳກໍຕະຫຼາດຜັກ ອັນນີ້
ຈະກໍບອກແດ່ ຫາເງິນແດ່ຫັ້ນ.
ບໍ່ພາກັນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ພຸ້ນ ຄືເຈົ້າເຮັດແຕ່ກີ້ນະ ຊີ້ເລີຍ. ຂ້ອຍຊົມເຊີຍເລີຍ ຂ້ອຍຍົກໂປ້ໃຫ້ເລີຍ ຫາບໜໍ່ໄມ້ມາຂາຍ ແລ້ວກໍຊື້ເຂົ້າມາສູ່ເມຍກິນນະ.
ບໍ່ມີແລ້ວໜໍ່ໄມ້ກໍ
ເປັນຫຍັງຊິບໍ່ມີ?
ໄມ້ລະຫາມັນກໍອອກນີ້ ມີໄມ້ບົງ
ກໍມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ບົງ ເຈົ້າກໍໄປຫາໜໍ່ໄມ້
ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງກໍເອົາ.
ເພິ່ນອຶດບໍ່ໜໍ່ໄມ້
ໄປບໍ່ຮອດທາງແບງ ຮອດຕົວນີ້ ແຕ່ວ່າແນວນີ້ໄດ້ຖົງໜຶ່ງສອງຖົງກໍເອົາ.
ຢ້ານເອົາໄປແລກເຫຼົ້າ.
ບໍ່ແລ
ນີ້ ຢ່ານະ ຂ້ອຍຍ່າງແຕ່ລະເທື່ອນີ້.
ມັນແຊບບໍ່ກິນເຫຼົ້າ?
ເຊົາເລີຍກິນເຫຼົ້າ.
ມັນແຊບບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ແຊບທ້ອງ ຮ້ອນຄໍກິນເຫຼົ້າ ກິນຈອງຈອງໜຶ່ງເລີຍ ຕາຍແລ້ວ ຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນກິນຜູ້ດຽວ.
ຄິດໄດ້ຢູ່ບໍ່ບັດນີ້? ບໍ່ມີລູກບໍ່ເມຍ ໄດ້ຄິດໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຄິດໄດ້ຢູ່ ໄດ້.
ສົມມຸດວ່າເຂົາກັບມາຢູ່ນຳເຈົ້າອີກ ເຈົ້າຊິເລີກໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ໄດ້.
ເລີກໄດ້.
ສຳນຶກໄດ້ແລ້ວບັດນີ້. ຄິດໄດ້ແລ້ວ.
ຄິດໄດ້ແລ້ວ.
ແຕ່ກີ້ຄິດບໍ່ໄດ້.
ຄິດໄດ້. ຄິດໄດ້ແລ້ວບັດນີ້.
ລູກເມຍໄປຢູ່ໃສຕອນນີ້?
ຢູ່ເຮືອນແມ່ ມັນກໍຫ້ວຍ.
ໄປຢູ່ນຳກ້ອຍຫ້ວຍພຸ້ນ. ຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ນຳກັນ.
ດີບໍ່ດີ.
ຢູ່ໄປນີ້ເຮົານີ້ຫາເຂົ້າ ໃຫ້ເຂົາ ໃຫ້ເຂົາກິນ ຄູ່ມື້ເຮົາໄປຂາຍໄມ້ ບັດນັ້ນເຂົາບໍ່ຢູ່ນຳ ເຂົາວ່າ
ຫາເປັນຫຍັງເຂົາຈັ່ງບໍ່ຢູ່ນຳຊັ້ນ?
ເຂົາວ່ານ້ອງດີໃຈນຳເຮົານີ້ຈ້າ ໃຫ້ເຂົາໜີ ໃຫ້ເຂົາໄປ ເຂົາຊິໄປ.
ກິນແຕ່ເຫຼົ້າ.
ເຫຼົ້າກິນແຄ່ ກິນກະຈອກໜຶ່ງສອງຈອກນັ້ນແລ້ວ ໄປກິນ
ຈອກສອງຈອກຊິນັ່ງເບິດຄືນ.
ຄືນນີ້ກໍໄດ້ ຄືນນີ້ກໍໄດ້ ເຮົານອນຄືນນີ້ ມີແຕ່ເຫຼົ້າແລ້ວນັ່ງຜູ້ດຽວ ກິນເຫຼົ້າ.
ໄປໃຊ່ ໂອເຄ
ເຫຼົ້າລິດໜຶ່ງຢູ່ແຕ່ງໜຶ່ງ ເຮົານອນ ນອນ ຄືຕື່ນຍັງເຫັນ ນັ່ງຄືກໍຢູ່ຜູ້ດຽວມັນ ເຮົາວ່າກິນນອນ ເຂົານອນນອນມຸງ ເຮົາກາງມຸງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແລ້ວນອນ ເຮົານອນ.
ຍັງຢູ່ເຮືອນເກົ່າເຈົ້າຫຼືບໍ່ດຽວນີ້?
ຢູ່ເຮືອນເກົ່າແຫຼະ.
ແປງໄດ້ເດີບັນໄດ.
ບັນໄດຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດໄດ້ ບັນໄດຫັກນັ້ນ.
ແຄ່ວອງນີ້ ແປງໃຫ້ມັນແດ່.
ຕັ້ງສົ່ງບໍ່ເພິ່ນ.
ຈະມາປີແຫຼະ ຄົນເຮົາບໍ່ໄດ້ນອນ. ເຈັບຫົວເຈັບຫຍັງ ປວດຫົວ.
ໄປເມື່ອວານໝົດມື້.
ແຕ່ຂ້ອຍ ຄຳຂ້ອຍນອນບໍ່ເຕັມອີ່ມ ຂ້ອຍຍັງອັນນັ້ນໂລດ ເຖິງຈະວ່າບໍ່ໄດ້ນອນເບິດຄືນ. ມີແຕ່ພາກັນເຊົາຊະ ເລີກຊະ. ມີແຕ່ກ່ອນມັນຊິສາຍເກີນໄປແລ້ວ ມັນຊິຍາກໃດ.
ເລີກແລ້ວອັນນີ້.
ຫັນໜ້າມາພີ້ເບິ່ງ. ຫັນໜ້າໄປພຸ້ນ ຫັນໜ້າດີໆ ວ່າເຊົາ ເພິ່ນຊິກົ້ມ.
ໂອ້ຍ
ພຸ້ນ ຊຶ້ງຊິໂລດ ໂດຍ.
ເຊົາແລ້ວແຫຼະ.
ເຊົາຫັ້ນແຫຼະ ເພື່ອຄອບຄົວຫັ້ນແຫຼະ.
ສ່ຽວກໍໄດ້ນີ້ ຊ່ຳພໍ່ຜູ້ໜຶ່ງແຫຼະ.
ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນອັນນັ້ນແຫຼະ ມາຢູ່ນຳກັນ ແລະຊ່ອຍກັນສ້າງກັນສາ ດີກວ່າຊິມາມ້າງມາເພມາ ມັນບໍ່ດີຫັ້ນນະ ບໍ່ດີທັງສອງຝ່າຍຫັ້ນແຫຼະ. ມັນກໍບໍ່ດີຕໍ່ໂຕເຈົ້າ ແລະທັງຜູ້ນີ້ກໍ ມັນກໍບໍ່ດີ ມັນມີບາດມີແຜມາແລ້ວຫັ້ນນະ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ຮັກໃຫ້ແພງກັນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມີມັນຊ້ຳລອຍວ່າຊັ້ນຊະ. ກໍໄດ້ແຕ່ຫວັງວ່າ ແຕ່ວ່າໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງແຍງທັງນີ້ແຫຼະ ທັງລູກເຕົ້າ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ. ມີແຕ່ທັງເຮືອນຊານນະກໍເຮັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມັນກໍມີແຕ່ວ່າຊ່ອຍກັນທຳມາຫາກິນ ຫານັ້ນຫານີ້ມາລ້ຽງຄອບລ້ຽງຄົວຊື່ ແລ້ວກໍມັນກໍມີແຄ່ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງດອກ.
ຕີໃຫ້ລາວຫຶດແຮງ.
ນີ້ແຫຼະຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ ທີ່ບ່າວຕຽງເພິ່ນໄປຊ່ອຍເຫຼືອນີ້ພີ່ນ້ອງຄັບ ນະຄັບ ຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງຄັບ ທີ່ແບບວ່າຜົວເມຍກໍທະເລາະກັນ ຫຼືວ່າອ້າຍນ້ອງແບບທະເລາະກັນຈັ່ງຊີ້ນະຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ ຄືເປັນຫຼາຍຄູ່ແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງຄັບ. ບາງເທື່ອກະບ່າວຕຽງເພິ່ນໄປຊ່ອຍເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ແລ້ວນະຄັບ ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ແລ້ວ ເຮັດໃຫ້ມີໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາແລ້ວ ແລ້ວກະທະເລາະກັນຈັ່ງຊີ້ນະຄັບພີ່ນ້ອງ ທະເລາະກັນ ບາງເທື່ອກະແຍ່ງກັນຈັ່ງຊີ້ຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ. ຄືມີຫຼາຍຄູ່ແຮງນະຄັບ ມີຫຼາຍຄູ່ແຮງແບບນີ້ນະຄັບ ແຕ່ສ່ວນມາກບາງເທື່ອກະບ່າວຕຽງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ. ຄືເປັນຫຼາຍ ມີຫຼາຍຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ ແບບນີ້ນະຄັບ. ແຕ່ຕອນບາງເທື່ອກະບາງຄົນເດ້ ບາງຄົນນີ້ບາງເທື່ອກະບໍ່ທັນ บ่ทันได้ บ่ทันมีอิหยังนี่ก็คือดีเด้พี่น้องครับ ก็คือดี แต่พอแบบว่าได้ดีมีแล้วนี่ก็ สถานการณ์ก็มันเป็นอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้องครับ แตกต่างกันตอนที่บ่ทันได้นะครับพี่น้องครับ นะครับ มันก็แล้วแต่บางคู่นะพี่น้องครับ อย่างที่ยกตัวอย่างคือบ่าวเตียงเพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องครับ แล้วแต่เป็นบางคู่ บางคู่ก็
บ่เกี่ยวกับเฮา
เข้ามาถ่ายตอนจั่งใด แบบใด นบมือหรือเว้า คันเว้าคันจาแบบใดก็สิแบบนั้น แต่บางคู่นี่ก็ตอนได้ก็บ่คือเก่า ตอนบ่ได้ก็บ่คือเก่าพี่น้อง ก็เว้าบ่คือเก่าจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ นะครับ การที่บ่าวเตียงเพิ่นเข้ามาเนี่ยก็คืออยากให้สองผัวเมียนี่แบบว่าถูกต้องกันนะครับพี่น้องครับ ฮักแพงกันนะครับ สมอย่างที่แบบผู้ใหญ่เพิ่นซ่อยเหลือจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ เอาของมาฝากอิหยังจั่งซี้นะครับ บ่าวเตียงเพิ่นก็ถือว่าเป็นอ้ายอีกผู้หนึ่งเด้ ถือว่าเป็นอ้ายอีกผู้หนึ่ง เป็นพ่ออีกผู้หนึ่งนะครับ ที่เบิ่งแยงผู้ตกทุกข์ได้ยากนะครับ เพิ่นก็อยากให้ถูกต้องอยู่นำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่ามื้อหนึ่งก็คือสิแบบอยู่บ่ได้หั้นแหละ คือบ่าวเตียงเพิ่นว่ามื้อหนึ่งถ้าอยู่บ่ได้ก็ต้องไปนะครับ เพราะว่าอีกอย่างก็ผู้ชายเพิ่นก็
มอบตำรวจแล้ว
รู้สึกว่าผู้ชายเพิ่นก็ติดยาเด้พี่น้องครับ ติดยา ติดเหล้า ติดยาจั่งซี้นะครับ นะครับ เพราะว่าผู้หญิงเพิ่นก็มาอยู่นำก็อยากตอนอยากได้แบบผัวที่ดีนะครับ เป็นพ่อของลูกที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ยังทำตัวแบบเกเรเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสาวแต๋วสิอยู่ได้ส่ำใดนะครับพี่น้องครับ ตามที่เบิ่งเลยเด้พี่น้องครับ นะครับ ก็เอาละครับพี่น้องครับ ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเตียง เป็นกำลังใจให้สาวแต๋ว บ่าวพรนะครับ ก็ขอให้อยู่นำกันนานๆ แล้วก็ให้ฮักให้แพงกัน สมอย่างที่บ่าวเตียงเพิ่นมาซ่อยเหลือจั่งซี้นะครับ อย่างที่บ่าวเตียงเพิ่นบอกเพิ่นสอนนะครับ ก็อยากให้ฟังความบ่าวเตียงนะครับพี่น้องครับ ฟังความผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามากดซับสไครบ์นะครับ กดเข้ามาติดตามนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ